Hello everybody, welcome to
English Level Up
Level Up สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่และผู้ปกครอง
และน้องๆที่น่ารักทุกคนพบกับรายการ English Level Up
Level Up ครูพี่แนท
ครูพี่นุ่น
มาเติมพลังอังกฤษให้กับน้องๆทุกๆคนแล้วค่ะ
ครูพี่แนทกำลังจะออกไปข้างนอกเหรอคะ
ใช่แล้วค่ะ ครูพี่นุ่นจะเอาอะไรไหมคะ
งั้นครูพี่นุ่นฝากซื้อ แตงไทยแตงกวาขนุนน้อยหน่าพุทรามังคุดละมุดลำไยมะเฟืองมะไฟมะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอค่ะ
โอ้โห เยอะขนาดนี้ anything else เอาอะไรอีกไหมคะ
ไม่เอาแล้วค่ะ แค่นี้ครูพี่แนทก็จำไม่ได้แล้วค่ะ น้องๆ คะ น้องๆ เห็นไหมคะ เมื่อสักครู่นะคะ ครูพี่แนทพูดคำว่า anything else แปลว่า เอาอะไรอีกไหม
วันนี้นะคะ ครูพี่แนทกับครูพี่นุ่นเราจะชวนน้องๆ มารู้จักกับคำว่า else กันค่ะ
ใช่แล้วค่ะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ขอเชิญน้องๆ ไปพบกับรายการ Chris Jobs
Chris Jobs
และน้องๆ อย่าลืมสังเกตนะคะ ว่ามีคำว่า else อยู่ตรงประโยคไหนกันบ้าง ไปดูกันเลย
ไปดูกันเลยค่ะ
โอ้โห Your car is very dirty. ถ้าพูดว่าโสโครกเนี่ยจะพูดว่ายังไงคะ
Filthy.
Filthy.
เออ
Your car is very dirty and filthy.
Yeah, I haven't had it washed in a long time.
When was the last time you had your car washed? Last week.
Last year.
<laughs> Last year. ล้างตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ย มันจะสะอาดไหมเนี่ย Answer: Your car has a boob.
Like a boo.
บ้า ไม่ใช่
หน้าอกผู้หญิงแล้วฮะ
รถมันบูบ นี่ไงรอยบูบ
ปะโทไปทับศัพท์อย่างนั้นแถมใส่เสียงฝรั่ง มันก็เลยกลายเป็นหน้าอกผู้หญิงสิ ไอ้รอยบุบแบบนี้เขาเรียกว่า your car has a dent.
อ๋อ Your car has a dent.
A dent. Oh my God. What? Where? What?
Your car has many scratches.
รอยขนแมวรอยข่วนใช่ไหมรอยขูดขีดเยอะใช่ไหม
ใช่
Where? What? I didn't even know.
What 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 what? ไม่รู้อะไรสักอย่างเลย นี่รถเขาจริงหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน
Okay, sir, I think we have to wax your car.
อ๋ออย่างนี้เหรอ
โอ๊ย มาตีหนูทำไมเนี่ย
เอ้าก็เธอบอกแว็กไงแว็กก็แปลว่าตบตีอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ หมายถึงขัดให้มันเคลือบเงาให้มัน
ปะโทก็ต้องออกเสียงตัว X สิ wax. I think we have to wax your car.
I think we have to wax your car.
Wax. I see.
Yeah.
Okay.
We have to Polish your car.
What? Polish? It's not Polish, it's German.
เขาบอกรถของเขาเป็นรถเยอรมันเธอบอกรถเขาเป็นรถโปแลนด์อะไรของเธอเนี่ย
ไม่ใช่ หมายถึงจะต้องขัดสีอะ
โถยถ้าขัดสีเนี่ยเขาเรียก polish สระอถ้าออกเสียงสระโอ Polish มันจะเป็นคุณศัพท์ของคนโปแลนด์อะไรที่มาจากโปแลนด์polish polish
We have to polish your car.
Oh, okay.
และนี่ก็คืออีก2คำนะครับของการดูแลรถที่คุณรัก หรือถ้าทำงานใน car care หรือเป็นเจ้าของ car care นั่นนะครับ wax ก็จะเป็นการเคลือบเงานะครับ อย่าลืมให้เกียรติตัว x ทุกครั้งนะครับ ใส่เสียงเซอร์กันหน่อย และถ้าเป็นการขัดสีแบบลงลึกเข้าไปเนี่ยนะครับ ก็ต้องเป็น polish นะครับ P O L I S H polish แต่ถ้าออกเสียงสระโอ Polish อันนั้นจะเป็นชาวโปแลนด์หรืออะไรที่มาจากโปแลนด์ครับ
What else you have to do?
ไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ ข้างนอกยังขนาดนี้ ข้างใน โอ้โห จะขนาดไหนคะ Follow me follow me.
เป็นอย่างไรกันบ้างคะน้องๆ จากรายการ Chris Jobs น้องๆ เจอคำว่า else กันหรือเปล่าเอ่ย
ครูพี่แนทเจอนะคะจากในประโยคที่บอกว่า What else do we have to do? พวกเราต้องทำอะไรอีก
น้องๆ เห็นไหมคะคำว่า what else นะคะ แปลว่าอะไรอีก น้องๆ คะคำว่า else นะคะ แปลว่าอื่นๆ หรืออย่างอื่นนั่นเองค่ะ และเราก็มักจะเห็นคำว่า else นะคะ ตามหลังคำจำพวก anything anyone แล้วก็ someone นั่นเองค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นคำว่า what else จะแปลว่าอะไรอีกค่ะ What else do I have to do? ฉันต้องทำอะไรอีก น้องๆ เห็นไหมคะคำว่า what else นะคะ จะแปลว่าอะไรอีกค่ะ
น้องๆ คะคำว่า something else นะคะ แปลว่ายังมีอื่นๆ อีก ยกตัวอย่างเช่น I still have something else to do. ฉันยังมีสิ่งอื่นๆ ที่ยังจะต้องทำอีกนะคะ น้องๆ เห็นไหมคะคำว่า something else แปลว่ายังมีอื่นๆ อีกค่ะ
คำว่า anything else นะคะ จะแปลว่ามีอะไรอีกไหม หรือว่าไม่มีอย่างอื่นอีกแล้วค่ะ เราจะใช้กับประโยคคำถามและปฏิเสธค่ะ ยกตัวอย่างเช่น Do you need anything else? คุณต้องการอะไรอีกไหม หรือ I don't have anything else to do. ฉันไม่มีอะไรให้ทำแล้วค่ะ
คำว่า anyone else นะคะ แปลว่ามีใครอีกไหม ส่วนคำว่า no one else แปลว่าไม่มีใครแล้ว เราสามารถใช้ได้ว่า Are there anyone else in the classroom? มีใครอยู่ในห้องเรียนอีกไหม เราก็สามารถตอบได้ว่า no one else ไม่มีใครแล้ว
และนอกจากนี้นะคะคำว่า anywhere else ยังแปลว่าที่อื่น ๆ ได้อีกด้วยค่ะ เราจะใช้กับประโยคคำถามและปฏิเสธนะคะ ยกตัวอย่างเช่น Do you want to go anywhere else? คุณอยากไปที่อื่น ๆ อีกไหม
หรืออีกประโยคหนึ่งนะคะ This bird species is not found anywhere else in the world. นกชนิดนี้นะคะไม่ถูกพบในที่ใดบนโลกแล้วนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ และต่อจากนี้นะคะ ครูพี่แนทกับครูพี่นุ่นเลยจะชวนน้อง ๆ ไปพบกับรายการ English Breakfast
English Breakfast และน้องๆ อย่าลืมสังเกตนะคะ ว่าจะมีคำว่า else อยู่ตรงประโยคไหนกันบ้าง ไปดูกันเลย
ไปดูกันเลยค่ะ
Our guest this morning was once considered the most beautiful woman in Thailand.
แขกรับเชิญของเราวันนี้ครั้งหนึ่งเคยได้ตำแหน่งผู้หญิงที่สวยที่สุดในประเทศ
At the height of her fame,
ช่วงที่ดังสุดๆเนี่ย
she was an A-list model,
เป็นนางแบบแถวหน้าของประเทศ
a cover girl,
ขึ้นปกนิตยสารกันเป็นว่าเล่น
a product presenter,
เป็นพรีเซนเตอร์โฆษณาสินค้าหลายยี่ห้อ
TV personality,
พิธีกรรายการโทรทัศน์ก็เป็นมาแล้ว
and a role model to millions of Thais.
และยังเป็นต้นแบบของคนไทยอีกหลายล้านคน While most of us would be content to live such a sky-high lifestyle,
ขณะที่คนส่วนใหญ่นะครับจะชื่นชอบและก็พอใจนะกับการใช้ชีวิตแบบเลิศหรูแบบนี้นะ
it was the love of words
แต่ด้วยใจที่รักในการพูดคุยและการเขียน
and the art of storytelling
และความชื่นชอบในศิลปะในการเล่าเรื่อง
that helped her keep her feet firmly on the ground.
ทำให้เธอคนนี้ครับติดดินแบบสุดๆเลยครับ Boys and girls, please welcome พี่ป๊อปอริยาสิริโสภา
สวัสดีครับพี่ป๊อป
สวัสดีครับครับ
So, you were born and grew up in the US.
คือทั้งเกิดแล้วก็เติบโตที่อเมริกานะครับ
ถูกต้อง
You've even said you were the only Asian in your school.
คือเป็นเด็กเอเชียหัวดำคนเดียวในโรงเรียนสมัยนั้นด้วยอะ
Yeah. How did you manage to retain so much of your
แต่ยังคงความเป็นไทยไว้ได้ทำยังไงพี่
Thainess?
My parents are both Thai. My mom's from Ayutthaya, my dad's from Trang. We ate rice at home, and I grew up just being very Thai at home. My mom didn't allow me to speak English in the house.
พูดง่ายคืออยู่บ้านเนี่ยหม่อมแม่บอกว่าป๊อปลูกต้องไม่พูดภาษาอังกฤษนะอยู่บ้านนะ
มีเหตุผลนะทำไมต้องแบบว่าพูดภาษาไทยที่บ้านอ่ะ
ทำไมฮะ
เพราะว่าตอนเด็กๆตามเพื่อน
โอเค
ทุกคนก็เรียกแม่ว่าม่าม่า
alright
ตามเขาด้วยก็เรียกว่าม่าม่าแม่เขาก็โกรธขึ้นมาบอกว่าฉันไม่ใช่เป็นหมานะ
โอเค
ฉันเป็นคุณแม่ต่อจากนี้ไปเธอต้องพูดภาษาไทยอย่างเดียว
คุณแม่ I see. So that explains it.
นะ That's right.
Now you studied journalism,
Michigan State University.
ไปเรียน
Michigan State University.
ใช่
ไปเรียนนิเทศที่มหาลัยที่มิชิแกน
ใช่ค่ะ
ทำไมตัดสินใจเรียนสาขานั้นพี่
I was a nerd in school.
อืม
I didn't go out very often, and I just kind of like wasn't part of the group, being the only Asian kid.
อ๋อโอ เค
So I always observed other people, and I wrote in my diary a lot. My friend was my diary, and I always went to the library and read a lot of books.
โอเค
So being a person who was pretty much a loner,
อืม
of an introvert more so,
ครับ
that actually made me more of a person who was observing, and it kind of went along with being a writer.
โอ้ฉลาดเนี่ยนะพี่ป๊อปนี่ปล่อยกู้แต่เด็กๆเลยนะเนี่ยทำไมเล่นไป
ไม่ใช่
อ้าว
loner สะกดแบบนั้นอ่ะคือกู้
โอเคคนปล่อยกู้
แต่ไอแบบเนี้ยคืออยู่คนเดียว
เป็นคน introvert
คนเก็บตัว
แต่ observe นะเว้ย
แล้วคอยส่องนะ
Serve นะ
จับตามองดูชาวบ้านเขาทำอะไรมีใครนินทาเราหรือเปล่าอะไรเงี้ย
รอบๆ แล้วก็จดไดอารี่
เป็นเด็กเนิร์ดแล้วก็เขียนเรื่องราวของตัวเองเก็บไว้ก็เลยบอกเฮ้ยมาสายนี้แล้วกันประมาณนั้นนะอยู่อเมริกาอยู่ดีๆกลับมาเมืองไทยซะงั้น
อ่า How did you end up back in Thailand?
นั่นเนี่ยฮะ
I graduated from Michigan State. I was such a nerd. I never had any summer off. I was working at the high school, university papers, USA Today, Oakland Tribune, LA Times.
อืม
I was working a lot. I had internship everywhere.
โอเค
And then when I was graduating from college, I wanted to have some free time.
อื ม
So I begged my parents, like, can I go to Italy?
โอเค
And they say, over our dead bodies, you can go to Italy. Where you can go is go to Thailand. Like, okay, I'll go to Thailand, then I'll go to Italy. Ah, <laughs> that was my plan. I wanted to travel. I wanted to see the world. I asked myself for 6 months off before going to the real world and work as a journalist.
นะครับคือพอเรียนจบคือก่อนที่ระหว่างปิดเทอมเนี่ยไม่ได้หยุดเลยนะ
ต้องไปทำงานหนังสือพิมพ์มา
ไป intern ด้วย
ไปเป็นเหมือนเด็กฝึกงาน
ไปฝึกงานไปทำนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมฮะ แล้วก็บอกว่าอันนี้หม่อมพ่อเพคะ
อ่า
ขออนุญาตไปอิตาลีแล้วกัน
ถ้าจะไปไปไทยดีกว่า
ไปเมืองไทยก็ไปแล้วว่ากลับมาเมืองไทย
อ่า
ใช่ไหมครับพอกลับมาเมืองไทยเสร็จปุ๊บไม่ธรรมดานะ ไปกับ
ไป ประกวด
นั่นสิ
Oh.
What made you decide to enter the Miss Thailand Universe pageant?
ครับ
Actually, I have to tell you, I wasn't planning to enter the pageant. I didn't want to enter the pageant.
อืม
As I told you, I was a nerd, so I don't even know how to wear mascara or high heels or a dress, okay?
โอเค
I was traveling a lot. During the 6 months, by the third month, I ran out of money. I traveled to New Zealand, to Australia, to Bali, and then I ran out of money, and my mom, my aunt said, if you want to make more money in the next 3 months of traveling, why don't you do some modeling?
อืม
Ah, and then what happened was I was doing some modeling, and I got 10,000 baht.
โอเค
It wasn't enough to go anywhere else. So the Miss Thailand pageant came up, and people were interested in me to enter the pageant. And if you enter the pageant, I just had to be on stage with a sash advertising a real estate company.
โอเค
I got paid at the time 300,000. It was a lot of money, 300,000, no?
โอ้คือเรื่องของเรื่องคือพอกลับมาเมืองไทยเสร็จปุ๊บก็จะเดินทางไปปึ๊ดปัดปึ๊ดปัดปรากฏว่า
เดือนที่สามตังค์หมด
ถังแตกขึ้นมาทำยังไงทีนี้
แม่ก็เลยลองไป
ไปถ่ายแบบตอนนั้นเนี่ยปัดขนตายังไม่เป็นส้นสูงยังเดินไม่ได้ใส่เดรสยังแปลกๆเลยเพราะด้วยความที่ตัวเองเป็นเนิร์ดอยู่ใช่ไหมฮะปรากฏอ่ะก็ลองดูสักตั้งนะเฮ้ย
ถ่ายแบบ อ่า อ่ะก็ไปถ่ายแต่ก็ยังไม่พอ
ได้ตังค์มาจำนวนหนึ่ง ไปนางประกวดนางสาวไทยเลยมีกรุ๊ปโลโก้คาดบริษัทสักอันหนึ่งเนี่ยเอาไปเลย300,000 Did you know you're gonna win?
I wasn't expecting to win. I didn't want to win, to tell you the truth, because if you win, you have to stay in Thailand.
อืม อ่า
I still want to go to Italy. And the reason why I want to go to Italy was because I was in love with this book, this movie called A Room with a View. I wanted to go to Florence, Italy. So when I entered the pageant, I wanted so much to travel more to Europe. And
Before going back to become a journalist.
yes.
ของเดิมเนี่ยก็คือว่าเฮ้ยเนี่ยเข้าประกวดดีแล้วคืออยากได้ตังค์มานะ
เออไม่ได้อยากชนะ
ชนะไม่ได้ชนะแล้วยังไม่ได้กลับเมืองนอกไม่ได้ไปเที่ยวต่อต้องอยู่เมืองไทย
เออฉันจะไปอิตาล
ไปอิตาลีให้ได้เพราะมันหนังสือที่ฉันชอบมากอยู่ที่ฟลอเรนซ์
ี เออ
ปรากฏว่า
ชนะ
ชนะซะงั้นเลยนะฮะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะน้องๆ จากรายการ English Breakfast นะคะ น้องๆ เจอการใช้ else กันอยู่หรือเปล่าเอ่ย
ครูพี่แนทเจอนะคะอยู่ในประโยคที่บอกว่า it wasn't enough to go anywhere else มันไม่พอที่จะไปที่อื่นอีกค่ะ
น้องๆ เห็นไหมคะคำว่า anywhere else นะคะ แปลว่าที่อื่นๆ อีกนั่นเอง มาเล่นเกมกันค่ะ ถ้าครูพี่นุ่นจะพูดว่า คุณมีอะไรจะบอกฉันอีกไหม ภาษาอังกฤษจะพูดว่า Do you have to tell me ใช้อะไรดีคะ ระหว่าง anything else หรือ anyone else ติ๊กตักติ๊กตักใช้อะไรดีนะ ถูกต้องนะคะ ใช้ anything else นั่นเองค่ะ Do you have anything else to tell me คุณมีอะไรจะบอกฉันอีกไหม น้องๆ เห็นไหมคะคำว่า anything else แปลว่ามีอะไรอีกไหม
และถ้าเราจะพูดเป็นภาษาอังกฤษว่า พวกเราต้องการอะไรอีกสำหรับงานเลี้ยง เราจะพูดว่ายังไงดีคะ Do we need for the party ใช้อะไรดีคะน้องๆ ระหว่าง no one else กับ what else ใช้อะไรดีคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกถูกต้องแล้วค่ะ น้องๆ ต้องใช้คำว่า what else นะคะ What else do we need for the party พวกเราต้องการอะไรอีกสำหรับงานเลี้ยง น้องๆ เห็นไหมคะคำว่า what else นะคะ แปลว่าอะไรอีกค่ะ
เอาละค่ะ ถ้าเราใช้คำว่า else กันเป็นแล้วนะคะ ต่อไปไปพบกับช่วง Better to Know
เอาละค่ะ ในช่วง Better to Know ในวันนี้นะคะ ครูพี่แนทกับครูพี่นุ่นจะชวนน้องๆ ไปพบกับข้อสอบ O-Net กันค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งเป็นข้อสอบ O-Net วิชาภาษาอังกฤษ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปี 2559 ค่ะ ข้อนี้ง่ายมากๆเลย ไปดูกันเลย มาทำข้อสอบกันค่ะ Which of the following is correct according to the sign? จากสัญลักษณ์ข้อใดต่อไปนี้ถูกต้อง ข้อที่ 1 You can pay later. ข้อที่ 2 You do not have to pay. ข้อที่ 3 You cannot use a credit card. ข้อที่ 4 You should use your credit card. ตอบข้อไหนดีคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกน้องๆ คะ trick การทำข้อสอบ O-Net ข้อนี้ต้องแปลค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ให้น้องๆ ดูที่ภาพก่อนเลย ว่าภาพนี้เนี่ยมี keyword อะไร ใช่แล้วค่ะ keyword ในภาพนะคะ คือคำว่า cash ที่แปลว่าเงินสดนั่นเองค่ะ cash only แปลว่าเงินสดเท่านั้น แล้วทีนี้เรามาดูคำแปลใน choice แต่ละข้อกันค่ะ ข้อที่ 1 You can pay later แปลว่า คุณสามารถจ่ายทีหลังได้ ข้อที่ 2 You do not have to pay แปลว่า คุณไม่จำเป็นต้องจ่าย ข้อที่ 3 You cannot use a credit card แปลว่า คุณไม่สามารถใช้บัตรเครดิตได้ ข้อที่ 4 You should use your credit card แปลว่า คุณควรใช้บัตรเครดิต เอาละค่ะ ทีนี้ก็รู้แล้วใช่ไหมคะ ว่าต้องตอบข้อไหน ใช่แล้วค่ะ ตอบข้อ 3 นั่นเอง You cannot use a credit card. คุณไม่สามารถใช้บัตรเครดิตได้ เพราะในรูปเขียนว่า cash only แปลว่าเงินสดเท่านั้น ดังนั้นไม่สามารถใช้บัตรเครดิตได้ค่ะ และน้องๆ อย่าลืมนำเทคนิคดีๆ อย่างนี้ไปใช้ในห้องสอบกันนะคะน้องๆ เอาละค่ะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะคะ ที่ครูพี่แนทกับครูพี่นุ่น จะชวนน้องๆ ไปพบกับรายการดูให้รู้
วันนี้จะมีเรื่องน่ารู้อะไรไปชมกันเลยค่ะ
ไปชมกันเลย
เราไปหากันนะคุณฟูจิว่าท่อระบายน้ำสวยๆอยู่ที่ไหนบ้าง
เฮ้ย เจอแล้ว
อยู่ข้างหน้าสถานีอย่างนี้เลย
นี่สถานีตรงนี้เลย
ข้างหน้าชิมบาชิเนาะ
เจอแล้วค่ะ เดินออกจากสถานีมาก็พบเลย มาดูกันค่ะ ว่าฝาท่อประปาแรกของเราหน้าตาเป็นอย่างไร
โอ้สวยงามอย่างนี้เลยเหรอมีสีเหลืองนี่เป็นรูปคนกำลังดับเพลิงอยู่
เป็นพนักงานดับเพลิงกำลังดับเพลิงอยู่
เขียนว่า โชกาฮาชิระ
ก็คือการดับเพลิงนั่นเองนะครับ อันนี้มันเจ๋งตรงที่ว่ามันโชว์ให้เห็นพนักงานดับเพลิงกำลัง ดับเพลิงกันอย่างแข็งขัน
เมืองก็คือเมืองแล้วยังมาทำท่อให้สวยงามเพื่ออะไรอีกอ่ะ
ผมว่ามันน่าจะเป็นกุศโลบายทำให้แบบว่าคนในเมืองเนี่ยสนใจอะไรมากขึ้น
คือ ฮะ เจ๋ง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 โอ้โหดีเลย
สุดยอดสุดยอด
เจ๋งมากเลยเนอะ อย่างนี้ไหม ไม่เป็นไรเอาใช่ไหมหนึ่งสองสาม
ฝาแรกก็น่ารักน่าชังแล้วนะคะ คนญี่ปุ่นจะมองอะไรเป็นการ์ตูนไปหมด ดูสิคะว่าฝาท่อส่งน้ำเพื่อการดับเพลิง ก็ยังทำสวยขนาดนี้ จะว่าไปแล้ว นอกจากจะทำให้มีคนสนใจมาตามหา สร้างความสนใจให้กับพื้นที่แล้ว เวลาต้องใช้เพื่อการดับเพลิงจริง ๆ ก็มองหาง่ายด้วยนะคะ ระหว่างเดินชมเมืองไปเรื่อยๆ คุณบูมก็พบอีกฝาที่น่าสนใจค่ะ
เฮ้ยนี่อันนี้ก็ใช่นี่ เย้ ดังไปแล้วเสียงดังไปแล้ว คนมองทั้งเมืองเลย นี่ไง
อันนี้เป็นฝาท่อที่ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของกรุงโตเกียวเลยครับ
เป็นรูปดอกอะไรอ่ะ
อันนี้เป็นซากุระ
เอาใบนี้ออกกันเพื่อความสวยงาม โอ้โหถ้าไม่สังเกตนี่ไม่รู้เลยเนี่ย
คือมันเขียนเลยว่าโตเกียวเกซุยโด หรือว่าท่อระบายน้ำนะครับของโตเกียวซึ่งอันนี้เป็นลายที่เป็นเอกลักษณ์ของโตเกียวเลย
แล้วก็นี่เขียนว่าโกริวอะไร
โกริว
แปลว่าอะไร
ที่น้ำมาเจอกันหรือเปล่าครับ
อาจจะเป็นได้ที่รวมตัวนะที่รวมน้ำรวมตัว
ใช่ ใช่ ฉะนั้นใครที่มาโตเกียวเนี่ยคือภารกิจอันหนึ่งคือควรที่จะมาเจอฝาท่อของโตเกียวให้ได้ก่อน
ถ้าใครมาโตเกียวจะเห็นฝาท่อประปาหน้าตาแบบนี้ได้โดยทั่วไปเลยค่ะ ครั้งหน้าอย่าลืมสังเกตกันนะคะ ตอนนี้ไปตามหาฝาท่อต่อไปกันดีกว่าค่ะ
คุณบูมตอนนี้เราออกมาจากที่สถานี
สถานีชินโควะนะครับ
แล้วทำไมต้องมาที่นี่
โอ้โหพอเขาบอกว่ามันมีฝาท่อระบายน้ำที่มีความ
อีกแล้ว
สุดยอดความโดดเด่นมากกว่าที่อื่น
มันยังไงครับ
คือมันมี character ตัวหนึ่งที่ดังๆเขาเรียกว่ามนจิจิ
มนจิจิอ๋อมนจิจิเป็นลิงที่โด่งดังทั่วประเทศเลย
ลิงเทพครับลิงเทพ
ลิงเทพ
ใช่เป็นตุ๊กตา
แล้วมันเกี่ยวกับฝาท่ออีกเหรอ
เกี่ยวกับฝาท่อเป็นตุ๊กตาน่ารักเพื่อ
ฮะ
ดึงนักท่องเที่ยวให้มาที่นี่เพราะมนจิจิมันดังทั่วญี่ปุ่นมากๆดังไปถึงต่างประเทศด้วยแต่ว่าต้องไปหาด้วยกันละ
งั้น ไปหาด้วยกัน
ใช่
ผมว่าเอางี้ดีกว่าคุณบูม ไปอีกทางหนึ่งผมไปอีกทางหนึ่ง
ได้เลยได้เลยใครหาถึงก่อน
โอ้โห
ชนะไหม
ผมว่าผมชนะคุณแน่เลย
โอ้โห ผมไม่ยอมไม่ยอมคุณฟูจิแน่ๆ
ฮันแน่ มีการท้าทายกันอีกด้วย เราตามไปดูกันค่ะว่า ระหว่างคุณฟูจิกับคุณบูม ใครจะเจอฝาท่อสุดน่ารักก่อนกัน
ใช่เลยอันนี้มนชิจินะครับเขียนว่ามนชิจิแล้วก็มีชื่อเมืองคาซึชิกะผมว่าผมมาถึงก่อนคุณฟูจิแน่เดี๋ยวถ่ายรูป อีกอันหนึ่งคือต้องเซลฟี่ด้วยเซลฟี่มาถึงแล้ว อันนี้มันต้องไม่มีอันเดียวแน่ๆเดี๋ยวเราไปหาที่อื่นต่อเห็นเขาบอกมีตั้ง10อันคือหาแบบคุณฟูจิอันเดียวไม่พอเราต้องหาแบบ advance ไปดูกัน นี่อันนี้เจอ2อันแล้วมนจิจิ ถ่ายรูปไปเลย ลายเดียวกันแต่ว่าหาเจอ2อันแล้ว อยู่ญี่ปุ่นมาตั้ง7ปีเนี่ยผมไม่เคยหาฝาท่อมาอย่างนี้เลยอันนี้ถือว่าเป็นกิจกรรมที่แบบท้าทายและสนุกสนานมากอยากให้เพื่อนๆที่มีโอกาสนะครับอยากให้มาเที่ยวตามหาฝาท่อเหมือนกันนะ
คุณบูมดูจะประสบความสำเร็จนะคะ หาเจอสองฝาในเวลาอันรวดเร็ว ถ่ายรูปราวกับพบเซเลบคนดังเลยนะคะเนี่ย แล้วคุณฟูจิล่ะ จะหาเจอหรือยังเอ่ย
ถามคนไหมถามคนไหม ถามนี่กันนะなんかマンホールにモンチチのマンホールがあるって聞いたんですけど。ああ、そうか。あ、そうだね。あ、あれかな。あれだ。ありがとうございます。อันนี้ก็ไม่ใช่ ไหนว่ามนจิจินอนจิจิไหนอ่ะあったんだ。あ、どこですか。โอ้ช่วยชี้ให้どうもどうもありがとうございます。นี่ไงนี่ไง มนชิชิ มนชิชิ จากเมืองคาซึชิกะโอ้เจอแล้ว mission complete แล้วนะครับจากโตเกียวเกซุยโดการประปาโตเกียว โอเค เรียบร้อย แชะแชะแชะ ฮะ
และแล้วทั้งคู่ก็กลับมาพบกัน มาดูกันค่ะว่าใครชนะ
ทำไมมาเร็วจัง
<laughs> เจอของดีแล้วด้วย เดี๋ยวนะให้ดูเลย
ฟูจิเจอกี่อัน
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ยังไง
นี่ไง
อันนี้ไม่ใช
<laughs> เอาไม่ใช่เหรอ
่ ไม่เรามาหามนจีจีไม่ใช่อันนี้โหนี่ไม่มีลายอะไรเลย
เดนจิจิไม่ใช่ล้อเล่น
โอ้
เอามาเจอที่หลังนี่แล้วคุณเป็นไงครับมิสเตอร์บูม
เจอเต็มเลยครับ
โอ้ เฮ้ย
ถ่ายเป็น
เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ ว้าว
ของผมเนี่ยแน่นอนกว่าแน่ๆดูถ่ายรูปใหญ่ชัดเจนมากคุณฟูจิมีหรือเปล่า
เจ๋งเลย มาที่อากิไหนครับเนี่ย
มีนี่ชื่อว่าอิซึมิทามากาวะครับ
อิซึมิทำไมว่ามา
ห่างจากโตเกียวมาหู30 นาทีเลยนะ
ต้องมาที่นี่
นั่งมาตอนนี้ต้องมาที่นี่เพราะว่ามีท่อที่สุดยอดมากๆอีกท่อหนึ่ง
ครับ
ที่เขาบอกว่าต้องมาดูให้ได้ เฮ้ยคุณฟูจิ ข้างล่าง
โอ้
อันนี้แหละอันนี้แหละอันนี้แหละ เจอแล้วอ่ะ
เจ๋งเลยเจ๋งเลยดี้ใจมากเย
โอ สุดยอด้แล้ว สำเร็จ
โอ้
นี่นั่งมาไกล โอ้โห
เป็นฝาท่อนี่มีนก
คือผมไปดูข้อมูลมานี่เขาบอกว่าเป็นนกยางเปียเป็นนกที่อาศัยอยู่แถวเนี้ยแม่น้ำตรงเนี้ย
อ๋อหมายถึงว่าฝาท่อเขียนความหมายลงไปในนี้อีก
ของเมืองนี้ใช่เลยครับ
เพื่อให้ผู้คน
ได้รู้เรื่องของเมืองนี้ว่ามีอะไรเด่นบ้างอย่างตรงนี้ครับ
อืม
แม่น้ำทามากาวะ
ครับ
ซึ่งเป็นแม่น้ำในเมืองนี้แหละดังมากแล้วก็ตรงนี้เป็น
อืม
ต้นสนสีดำ
สนดำ
สนดำของเมืองนี้และถูกรับเลือกด้วยนะครับว่าเป็นวิวที่สวยวิวหนึ่ง
หมวก ทำไมว่า
ของ เมืองนี้ซึ่งเมืองนี้ชื่อว่าโคไม
เขียนว่าอูซี
อุซุยมาจากแปลว่าน้ำฝนครับ
อูแปลว่าฝน
ฝนใช่คือน้ำก็คือน้ำดีนั่นแหละครับเป็นท่อน้ำดี
ซีแปลว่าน้ำ อ๋อน้ำที่เก็บน้ำฝน
ใช่
แล้วแสดงว่ามันต้องมีท่ออย่างอื่นด้วยสิ
มันก็จะมีท่อน้ำเสีย แยกจากกัน
อ๋อ
เจอฝาท่อประปาแล้ว มองไปอีกนิด เราก็พบอีกฝาที่สวยไม่แพ้กัน แต่เป็นฝาท่อคนละแบบค่ะ
คุณฟูจิ นี่โอซุยโอซุย
โอ้แปลว่าสกปรก
สกปรกก็คือเนี่ยแหละท่อน้ำเสียอ๋ออยู่ตรงนี้เลย
โอซี ซีแปลว่าน้ำท่อน้ำเสียแล้วนี่มีรูปร่างหนึ่งเป็นรูป
ใช่ใช่ เป็นรูปดอกไม้เป็นดอกกุหลาบพันปีญี่ปุ่น เป็นดอกประจำเมืองนี้เลยของโคไม
อ๋อ
โอ้โห เรื่องฝาท่อประปาญี่ปุ่น ศิลปะบนท้องถนนนี่น่าสนใจมากๆเลยค่ะครูพี่นุ่น ถ้าน้องๆได้มีโอกาสไปประเทศญี่ปุ่น ก็อย่าลืมแวะไปชมกันนะคะ
ใช่แล้วค่ะครูพี่แนทฉะนั้นนะคะน้องๆ เวลาเราไปดูศิลปะบนท้องถนนเนี่ยน้องๆ ก็อย่ามัวแต่ยืนถ่ายรูปเพลินนะคะจนลืมดูรถที่อยู่ข้างหลังนั่นเอง ฉะนั้นนะคะ การข้ามถนนเนี่ยก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยดังนั้นวันนี้นะคะ ครูพี่แนทกับครูพี่นุ่นค่ะ ก็จะเติมพลังอังกฤษให้กับน้องๆนะคะ ในเรื่องของการข้ามถนนนั่นเอง น้องๆ คะ เวลาเราจะข้ามถนนเนี่ย เราก็ต้องใช้ทางม้าลายใช่ไหมคะ ส่วนทางม้าลายในภาษาอังกฤษนะคะ เราก็จะใช้คำว่า zebra crossing แปลว่าทางม้าลายนั่นเองค่ะ คำนี้ง่ายมากๆเลยค่ะ ก็เพราะว่ามันมาจากคำว่า zebra ที่แปลว่าม้าลาย crossing ที่แปลว่าทางข้ามนะคะ รวมกันเป็น zebra crossing นะคะ ทางม้าลายนั่นเอง
และนอกจากนี้นะคะน้องๆ ยังสามารถใช้คำว่า crosswalk ได้ด้วยค่ะ ซึ่งก็ตรงตัวเลยค่ะคำว่า cross นะคะ แปลว่าข้าม ส่วนคำว่า walk นะคะ แปลว่าเดิน พอรวมกันเป็น crosswalk ก็แปลว่าทางข้ามหรือทางม้าลายนั่นเองค่ะ
นอกจากนี้นะคะเราสามารถใช้คำว่า pedestrian crossing ได้ด้วยค่ะ แปลว่าทางที่มีไว้ให้คนข้ามนั่นเองค่ะคำนี้ก็ง่ายมากๆเลย มาจากคำว่า pedestrian ที่แปลว่าคนเดินถนนนะคะ แล้วก็ crossing ที่แปลว่าทางข้ามนั่นเองค่ะ
โอ้โห ถ้าน้องๆเติมพลังอังกฤษ English Level Up กันไปแล้วนะคะ เราลองมาทบทวนกันหน่อยดีกว่า
คำแรกนะคะคือคำว่า what else แปลว่าอะไรอีก something else ยังมีอื่นๆอีก anything else ไม่มีอะไรอีกแล้ว หรือจะแปลว่ายังมีอื่นๆอีกไหม
Anyone else มีใครอีกไหม No one else ไม่มีใครอีก Anywhere else ที่อื่นๆค่ะ
Zebra crossing ทางม้าลาย crosswalk ทางข้ามหรือทางม้าลาย ส่วนคำว่า pedestrian crossing แปลว่าทางที่มีไว้ให้คนข้ามนั่นเองค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับรายการ English Level Up ในวันนี้นะคะ สนุกกันไหมเอ่ย ถ้าสนุกแล้วนะคะ น้องๆ อย่าลืมกลับไปทบทวนความรู้ แล้วก็ท่องศัพท์กันอย่างเป็นประจำนะคะ
ใช่แล้วค่ะ และเช่นเคยนะคะ ก่อนจากกันในวันนี้ครูพี่นุ่นมีสำนวนมาฝากค่ะ คือสำนวนที่ว่า go Dutch แปลว่าช่วยแชร์กันจ่ายค่าอาหารนั่นเองค่ะน้องๆ
และน้องๆสามารถกลับมาพบกับรายการ English Level Up กันได้ใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้
English Level Up สวัสดีค่ะ